สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของยอดมวยโลก channel boxing นะครับ วันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟมันนะของ แชมป์ชาวไทยนะครับ หรือว่าอดีตแชมป์ชาวไทยก็คือรัตนชัย สวรพินนะนี่กำลังไล่จ้วงเลยนะ ไล่จ้วงจอนนี่กอนซาเลสนะครับผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกัน ก็เป็นอดีตแชมป์สองรุ่นสองน้ำหนักเหมือนกันนะครับโอ้ยรัตนชัย เดินไล่เลยเดินเดินหมัดนะนี่ขึ้นมายกต้นยกแรกนะครับรัตนชัยนี่ยังแรง แรงยังดีว่างั้นโอ้ยหมัดงัดอัปเปอร์คัตของกอนซาเลสกอนซาเลสทิ้งขวาตรงโอ้ยเป๋เลยนะหมัดนี้นะ กอนซาเลสนะรัตนชัยรัตนชัยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับนี่มวยซ้ายน้องของเจ้าโบยาโบออกศึกนะครับนี่นะทิ้งซ้ายซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่านะครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ นะรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของรัตนชัย สวรพินนะครับครั้งที่สอง โอ้ยโอ้ยโดนแล้ว โดนกอนซาเลสไปนะ เนี่ยหมัดดีนะกอนซาเลสเนี่ยหมัดดีหมัดคมนะครับการออกหมัด นี่รัตนชัยก็ยังพยายามจะจ้วงโอ้ยโดนไหมโอ้ยกอนซาเลสก็เข้าออกรวดเร็วออกหมัดรวดเร็วโอ้ยโดนซ้ายของวรพินของรัตนชัย สวรพินไปนะครับนี่ เอารัตนชัยได้รัตนชัยได้ใจเดินก็หาเลยนะ เดินก็หาเลยนะแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ แบนตัมเวทคนแรกของประเทศไทยนะครับ เออโอ้ยโดนนะหมัดงัดอัปเปอร์คัตหมัดสั้นๆงัดอัปเปอร์คัตของจอห์นนี่กอนซาเลสหมัดนี้เข้านะเต็มกระโดงคางลูกที่ นะนี่ดูจังหวะนะครับโดนเขาอีกนะโดนลงไปอีกนะครับนี่ นี่กอนซาเลสจ้องเลยนะครับเอามา แม่นัก Muaythai ใจสู้เกินร้อยเกินร้อยอยู่แล้วบวกไหมบวกไหมเอาหมดยกหมดยกหมดยกไปโอ้ยโดนไปเนี่ยดูจังหวะโดนงัดอัปเปอร์คัต สั้นๆนะเนี่ยนะ งัดอัปเปอร์คัตซ้ายสั้นๆนะครับเนี่ยปั้งเขาให้นะลงนะครับนี่นะขึ้นมาลุยแหลกเลย ไม่สนแล้วนะ ไม่สนโดนโดนเข้าไปหนึ่งนะลุยแหลกเลยมึนละมึนเมามึนเมาโดนอีกไหมโดนอีกไหมแล้วใช้โดนอีกไหม โดนได้โอ้ยเหวี่ยงซ้ายออกไปยาวๆวืดวืดเอาโดนโดนโอ้ยโดนซ้ายไปอีกเออ กอนซาเลสลุกไรเป็นอย่างหนักเลยเอาเอาออกขวาออกซ้ายโอ้ยใช้ตั้งรับไม่ทันทันไหมโยกไปนั่งเชือกโยกเอา โยกโยกโยกสิโยกสิโยกสิเอาโยกสิโยก โยกเอานี่บวกซ้ายกระเด้งกระดอนออกไป มาโอ้ย หนึ่งต่อสิบเอาเขาออกสิบเราออกหนึ่งฮะออกหมัดเอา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 งัดงัดโดนอีกนะโดนฮุกขวาไอ้ฮุกซ้ายของกอนซาเลสนะครับ จอนนี่กอนซาเลสนะนี่เคยน็อก เจ้า จอมห้าวแห่งญี่ปุ่นนะครับ ฮาเซกาวะมาแล้วนะครับนี่นี่นี่งัดงัดงัดทิ้งขวาทิ้งขวาทิ้งขวาเอาจอนกอนซาเลสกอนซาเลสโอ้โอ้ยกรรมการจ้องแล้วแซ่จ้องแล้วอ้าว โดนรันชัยบวกซ้ายคืนไปทีหนึ่ง โอ้ยตัดลำตัวได้หมัดฮุกซ้าย นี่งัดอัปเปอร์คัตขวาอัปเปอร์คัตขวารันชัยก็สวนด้วยหมัดซ้ายไปทีหนึ่ง มาออกมาออกมาทนได้แม่ขอหมัดเดียวจัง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 แม่ไปเล่นกับแชมป์อย่างนี้ได้ไงเล่นกับแชมป์ได้ไง รัตนชัยเป็นแชมป์นะครับไฟนี้เอาทิ้งหมัดซ้ายซ้ายมามาสู้สุดใจหัวใจขาดดิ้นอยู่แล้วเอา โอ้ยงัดอัปเปอร์คัตขวา คอรัตนชัยรัตนชัย มวยซ้ายจอนกอนซาเลสไม่ฟังอะไรเลยนะเดินหน้าฆ่าลูกเดียว หมายมั่นปั้นมือจะเอาแชมป์เส้นนี้ให้ได้โอ้ยโอ้ยรัตนชัยโดนโดนหนักโดนเยอะเลยนะเอาหมดยก โอ้โห ดูดูจังหวะโยกหลบ จะทนจะอึดใช้ได้เลยนะครับรัตนชัย ส.วรพินเอาเดินขึ้นมายกนี้เดินก็หาเลยเอามาไม่ไม่กลัวอยู่แล้ว นัก Muaythai ไม่มีกลัวไม่มีกลัวใครโอ้ยเวียงซ้ายมางัดอัปเปอร์คัตขวาเวียงซ้ายเนี่ย เอาเดินเดินเดินค้ำค้ำโอ้ยบวกด้วยฮุกขวาเอาเอาเอาโดนก็ไม่ก่อนสเลสก็ไม่ดีเหมือนกันโดนไม่ดีเดินซ้ายไม่ดีเหมือนกัน โอ้ยฮุกซ้ายก่อนสเลสเอามันต้องเดินขู่เดินชนบ้าง เอาก่อนสเลสก่อนสเลสทิ้งขวาแล้วก็แม่เขาออกทีเป็นชุดเนาะสวยๆเอารัตนชัยรัตนชัย งัดซ้ายไปมามันสู้สุดใจอยู่แล้วเอา ซ้ายทีหนึ่งเอาซ้ายทีหนึ่งขึ้นบนเอา ซ้ายทีหนึ่ง เอา ขวาจอนสเลสขวาก่อนสเลสเข้านะหมัดซ้ายหมัดขวาก่อนสเลสนะครับนี่โอ้ย เอาโอ้ยตบขวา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 เอาขวาทีหนึ่งของกอนซาเลส ราชชัยเบี่ยงซ้ายออกมาเบี่ยงซ้ายออกมา <laughs> เอา เอ้ยหมดยกไปใส่กันมันหยด ราชชัยเดินก็หาโดนนะโดนขวาตรงแล้วก็ฮุกซ้ายตามนี่ฮุกขวาทีหนึ่งของราชชัย ราชชัยทิ้งซ้ายมาแม่ท้ายไปทีหนึ่งโอ้ยโอ้ยโดนงัดอัปเปอร์คัตซ้ายสองสามหมัด นี่งัดงัดอัปเปอร์คัตอีกแล้วนะกอนซาเลสหมัดงัดอัปเปอร์คัตนะของกอนซาเลสซ้ายขวาของราชชัยแตกเละเทะแล้วนะครับตาปูดแล้วตาบวมแล้วเอาหมัด นะโอ้ยโดนตรงไหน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 เอากำการยังไง ต่อยใต้เข็มขัดหรือยังไงเอาขึ้นมาสู้กันต่อเลยเอาราชชัยไม่สนเดินบวกอย่างเดียว บวกอย่างเดียวตายเป็นตายตายเป็นตายขวาออกโอ้ยฮุกขวาเนี่ยแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้าย เอาฮุกขวาตามด้วยหมัดซ้ายฮุกขวานี่นะซ้ายนี่นะซ้ายนี่นะเอาซ้ายนี่นะ ซ้ายไหมซ้ายโอ้ยงัดมาข้างขวานี่ทะลุฟ้าทะลุเพดานโอ้ยนะเอา เอากอนซาเลสบวกบวกมาบวกมาเอาโอ้ยต่อยสูงๆหน่อยว่างั้นเอา แล้วใช้บวกซ้ายซ้ายบวกเข้าไปโอ้ยโดนของกอนซาเลสเข้าไปหมัดนี้ หงายท้องเกือบเดิบเอา มาโอ้ยแตกเยอะเลยนะตาขวานี่ปิดไปแล้วนะหมดยก เอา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 ดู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 แลกันไปเนี่ยดูจังหวะนะ เนี่ยจังหวะที่โดนกอนซาเลสถึงกับทรุดลงไปเนี่ยโดนตรงไหนนะนี่โดนของกอนซาเลสบ้างนะครับโอ้ยโดนหมัดซ้ายหมัดนี้ ฮุกฮุกด้วยหมัดซ้ายนี่แหละสั้นๆนี่แหละมา ขึ้นมายกนี้ต่อ ชัยเดินก็หามาเดิมเดินก็หามาเดิมก้มๆงุนๆเข้าไปเอา เอาทิ้งไว้ทิ้งไว้มามามา ซ้ายไหมเอาโอ้ยโดนของกอนซาเลสหมัดนี้โอ้ยโดนซึมซึมซึมเลยของกอนซาเลสชุดนี้ชุดใหญ่ชุดใหญ่เลยกอนซาเลสเอาเอาโอ้ยกรรมการจับเลยนะครับ ที เค โอ ไปเลยในยกที่เกียรติเท่านั้นเองนะครับ นี่คือโฉมหน้าผู้ชนะแชมป์คนใหม่จอห์นนี่กอนซาเลสนะครับ